เมื่อ เราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง แล้วก็มาสมมุติว่า ภายในร่างกายของเรานั้น ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมุติว่าเป็นที่ โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส คราวนี้เนี่ย เราก็นึกถึงบุญทุกๆบุญ ที่เราได้ทำมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ บุญล่าสุด คือมหากฐิน ในมหากาลทานที่ผ่านมา ซึ่งเรายังปลื้มปิติในบุญนั้นยังไม่หายเลย กับบุญใหม่ ที่ เราจะถวายสังฆทานและปัจจัยไทยธรรม แด่พระเถรานุเถระ 3,000 วัดทั่วประเทศ มารวมหมดเป็นจุดเดียวกัน ที่กลางกาย เป็นดวงบุญใสๆ เป็นดวงบุญใสๆ กลมรอบตัว เหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จ ในชีวิตทุกระดับ ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า ให้เรานึกถึงบุญนี้นะจ๊ะ ยิ่งนึกถึงบุญ ดวงบุญก็ยิ่งขยาย แล้วก็จะไปเชื่อมโยงบุญเก่า มาต่อบุญใหม่ เป็นบุญในอนาคต เราจะใช้ทุกขั้นตอนโดยเฉพาะ ตอนใกล้จะละโลกนั่นนะ สำคัญมากทีเดียว จะทำให้จิตผ่องใสไม่เศร้าหมอง ลูกทุกคนจะต้องฝึก ให้ชำนาญ ฝึกนึกฝึกคิดฝึกหยุดฝึกนิ่งในกลางดวงบุญ บ่อยๆให้ชำนาญ พอถึงวาระที่เราจะต้องใช้ สิ่งนี้ เป็นแสงสว่างนำทางไปสู่ สุคติโลกสวรรค์ เราจะได้ทำเป็น ไม่ว่าตอนนั้นน่ะ เราจะเกิดทุกขเวทนากล้า หรือว่า เบาบางก็ตาม มันจะต้องใช้ทุกบุญ ต้องใช้บุญนี้แหละ ถ้า ไม่มีวิบากกรรมมาก การจะเดินทางไปสู่ปรโลกมันก็ง่าย สะดวกสบาย แต่ก็ ต้องนึกถึงบุญอยู่ดีนั่นแหละ ภาพแห่งบุญก็จะได้ ฉายมาปรากฏให้เราเห็น แต่ถ้าหากว่ามีวิบากกรรม ทุกขเวทนากล้า ก็ต้องแข็งใจนะลูกนะ แข็งใจทีเดียว ทำใจหยุดนิ่ง นึกถึงบุญ นึกนิดเดียวว่าบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมาทุกบุญ จงมาปรากฏ แต่ถ้านึกอย่างนี้นะมันก็ไม่มีแรงนึกแล้ว ก็สัมมาอรหังไป แต่ถ้าหากไม่มีแรงสัมมาอรหัง ก็นิ่งนึกนิดเดียว บุญ นึกแค่นี้นะจ๊ะ บุญ จงบังเกิดขึ้น ขออานุภาพแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำหรือบุญอย่างเดียว พอนึกถึงบุญ กระแสทานแห่งบุญก็มาเลยจรด ตรงกลางเป็นดวงบุญ ให้เราได้เห็นได้ชัดทีเดียว แต่ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆจนเข้าถึง ดวงบุญเข้าถึงดวงธรรมเข้าถึงกายภายใน เข้าถึงองค์พระ ตอนนั้นน่ะ จะมาทุกอย่างพร้อมๆกันเลย เป็นดวงใสๆ เป็นองค์พระใสๆ หรือกลางองค์พระก็มีดวงบุญใสๆ หรือองค์พระอยู่ในกลางดวงบุญ นั่นแล้วแต่ เกิดขึ้นมาทีเดียว ชัดแจ่ม อยู่ในใจของเรานะ ที่เราเห็นได้อยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นต้องฝึกตรงนี้ให้ชำนาญนะลูกนะ ฝึกไปเรื่อยๆฝึกหยุดฝึกนิ่ง อย่าขี้เกียจนั่งธรรมะ เพราะว่าสิ่งนี้แหละจะเป็นที่พึ่งกับเรา บุญนี่แหละเป็นที่พึ่ง พระรัตนตรัยนั่นแหละเป็นที่พึ่ง นอกจากนี้ไม่ใช่ เพราะนั้นฝึกอันนี้เนี่ย สิ่งนี้ก็เพื่อตัวของเรา ถ้าเรารักตัวเรานะ เราก็จะต้อง นึกถึงบุญบ่อยๆนึกถึงองค์พระ ฝึกหยุดฝึกนิ่งทำใจให้คุ้นกับศูนย์กลางกายฐานที่7เอาไว้ให้ดีนะลูกนะ พอถึงคราวคับขัน ในยามไหนตอนไหนสถานการณ์ใด เราก็จะได้ใช้สิ่งนี้แหละ เป็นที่พึ่งกับเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ลูกทุกคน ปล่อยใจให้หยุดให้นิ่ง ให้ใสๆอยู่ในกลาง ดวงบุญใสๆ ถ้าใครเข้าถึงองค์พระก็กลางองค์พระใสๆนะลูกนะ คืนนี้ก็เช่นเคย ใครเหนื่อย ใครง่วง ใครเพลีย ใครตั้งใจมากเกินไปนั่งแล้วมันตึง ก็ผ่อนคลายด้วยการปล่อยให้หลับ อยู่ในกลางกาย กลางฐานที่7อย่างสบายๆพอสดชื่นตื่นขึ้นมาแล้วเราก็ทำความเพียรต่อ ใครเมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตา แล้วก็ เริ่มต้นว่ากันใหม่ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ